สวัสดีครับพี่น้อง นี่ว่าจะทำปูไข่ดองน้ำปูค่ะ อันดับแรกก่อไฟ เราต้องทำน้ำดองปูไข่ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปี๊บ ใส่น้ำหัวเทียมปี๊บ มาเมื่อปลเกีย หน่อยใส่หัวเทียมปี๊บ ใส่ดีปลีดอกปี๊บ แล้วก็ชิม ปี๊บ เทใส่กะละมังพักไว้ให้เย็น เดยะฮยาวะงามาลาเกียเซ เสร็จจากน้ำดองแล้วเรามาล้างปูให้สะอาด เรามาล้างด้วยน้ำโซไข่ แล้วใส่น้ำดองปูที่เราพักไว้จนเย็นสนิทแล้ว
FBI, open up! FBI, open up!
เราไปทำน้ำจิ้มกันก่อน ใส่ดีปลีสดหรือพริกสดใส่หัวเทียมหรือกระเทียมหั่นใส่รากผักชี
รากผักชีรากผักชี
ผักชี
ใส่ส้มนาวหรือมะนาวใส่น้ำซุป คนให้เข้ากันคนให้เข้าแล้วก็ชิม
ผ่านผ่าน อร่อยเยอะ
อันดับแรก
จำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจากกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ
เด็กดีเด็กดี